สวัสดีครับพี่อ้วนพากินครับผม วันนี้เมนู ยำไส้ตันหมูครับผม ยำไส้ตันหมู มีผักแตง มีแตง มีบักแตงครับเด้อบักแตงบัก ถั่วมีผักหลายๆอย่างหอมนะครับผม มีหอมมีบักแตงมี ผักกาดขาวครับผม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามามาพี่น้องมา กินข้าวน้ำ พี่อ้วนพากินครับ มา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  มามามาพี่น้องกินน้ำกันมามามา แซ่บๆ จ้าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกัน โอ้โห มาพี่น้องมามา สหมูตัน แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แดงจึงคืง มามาข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยง แดดแฮง งาม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตัว แซ่บขนาดคักขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ คัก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  ขอโทษ ขึ้นใช่ครับขึ้นใช่แซ่บๆ ผักชีผักชี ผักชีพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ อื้อกรอบกรอบกรอบเลยพี่น้องเอ้ย กรอบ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 เลย เดี๋ยวก็ฮ้อนฮ้อน กลางวันหนึ่ง ใบร่วงหมดเหรอใบย่าง ฮ้อนคัก พี่น้องเอ้ย คักขนาด คักขนาดพี่น้องเอ้ย มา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 กินกันแซ่บๆนัวๆ น้ำมัน หายหมดเหรอ คักขนาดแซ่บคักขนาดลูก พี่น้องเอ้ย แซ่บคักขนาดมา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  ว้ายจวดจัดจวดจัดเลยพี่น้องเอ้ยกลางเว้น มาพี่น้องมามากินน้ำกัน ขอแซ่บเป็นน้อย วันนี้มีผักหลาย อย่างหลายแนวอยู่ เป็นสวนเลยผัก แซ่บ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 น้ำกัน กรุบกรุบกรุบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดขนาด นัวขนาดเผ็ดนัวขนาด ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่อ้วนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผม มามามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย แดงจึงครึ่ง ฮ้อน อากาศมันฮ้อน พี่น้องเลย น้อง ว้าย คักขนาดคักขนาดแซ่บคักขนาดพี่น้องเลย เออ ใบหอม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมา หาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆ ปาด แซ่บคักขนาดพี่น้องเลย โอ้ คักขนาดพี่น้อง ออกหูด้วยฮ้อน โอ้ย โอ้ยลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ลาละครับสวัสดีครับ